I need awesome camera.
Why?
Because this is awesome!
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ช่อง Sumet IT เหมือนเดิมเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีมือถือรุ่นเก่าแต่ยังน่าใช้ของแบรนด์ Samsung นะผม นั่นก็คือ Samsung Galaxy A ห้าสิบสาม นั่นเองนะครับทุกคน ผลิตออกมาแล้วหนึ่งปีแต่ว่าก็คุ้มค่าอยู่นะ แล้วก็รูปทรงนะทุกคนก็ร่วมสมัยเนอะสวยงามเหมือนกันนะทุกคนเออต่อให้ผลิตมาหนึ่งปีแล้วก็ตามที่สวยนะครับทุกคนรูปทรงเลยนะ แล้วก็หน้าจออัตรา refresh rate อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เลยนะครับทุกคนเออก็ยังเขาเรียกว่ายังสมัยร่วมสมัยงั้นแหละเออเนาะแล้วก็ยังอัปเดตอยู่นะครับคนเนาะตัวเนี้ยสเปคกล้องนะครับผมกล้องหลังให้มาจุใจเหมือนเดิมนะคนเนาะก็สี่ตัวนะ ตัวเลนส์หลักหกสิบสี่ล้านพิกเซล ultra wide อยู่ที่สิบสองล้านพิกเซล เลนส์ depth ห้าล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อีกห้าล้านพิกเซลด้วยกันทุกคนเออถือว่าให้สเปคกล้องหลังที่ดีเลยนะคนเนาะก็ยังเหมาะใช้เนาะน่าใช้อยู่ผมว่าเนาะแล้วก็กล้องหน้านะสามสิบสองล้านพิกเซลนะครับทุกคนมีระบบ เอ ไอ หมดเลยนะทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับทุกคน ส่วนระบบเสียงว่าลำโพงนะคนเนาะเป็นระบบแบบสเตอริโอรอบทิศทางเลยนะคนหรือว่าลำโพงคู่เลยตัวเนี้ยเออสุดจริงจริงๆนะ แล้วก็หน่วยประมวลผลหรือว่า ซี พี ยู นะครับผมใช้เป็นของ Samsung Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์นะครับส่วนตัวนี้แรง ห้าจี นะครับผมตัวนี้ย้ำว่า ห้าจี เนาะแรงพอสมควรเลยอันนี้ก็น่าจะมีตัวอื่นตัวเล็กๆที่ยังยังใช้อยู่นะทุกคน ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยนะครับทุกคนใช้เป็นสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแล้วก็มีสแกนใบหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีการมาตรฐานรองรับกันน้ำกันฝุ่นเป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด นะหนึ่งเมตรสามสิบนาทีนะครับทุกคน โอเคเรามาสู่ช่วงสรุปสเปคนะครับทุกคนเนาะตอนนี้เนาะแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะทุกคนลืมบอกไป แล้วก็ ห้าจี นะอย่างที่ทราบไปที่บอกเริ่มต้นเนาะแล้วก็รองรับการชาร์จไฟอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะทุกคน เออ แล้วก็ตัวเนี้ยแถมของแถมในกล่องนะเนาะก็คือสายชาร์จนะครับ ไอหัวชาร์จก็คือหาซื้อกันได้นะครับทุกคนเนาะเออมันเป็นมือถือที่อ่าออกมานานละหนึ่งปีได้แล้วเนาะถือว่ายังน่าซื้อน่าใช้นะผมว่าเออซัมซุงเขาไม่ได้ทิ้งแบบทิ้งหายไปเลยนะเขาอัปเดตตลอดนะครับทุกคน อย่างเช่นตอนนี้มาเพิ่งหยุดอัปเดตไปนะทุกคนก็คือไอตัว Samsung Galaxy A แปดสิบ เนาะเพิ่งหยุดการอัปเดตไปนะครับเองเนาะไม่นานนี่เอง ซึ่งตัวนั้นออกมากี่ปีแล้วสี่ปีติดแล้วนะทุกคนตัวนั้นนะเออยังมีการอัปเดตนะเพิ่งหยุดอัปเดตไปเอง ส่วนตัวที่ผมใช้คือ Note สิบ เนี่ยหยุดอัปเดตไปก็เออก็เป็นปีแล้วแหละเออของผมนะเนาะ อ๋อแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนว่าตัวตัวนี้เป็น Android เท่าไหร่ตัวนี้เป็น Android ใหม่ล่าสุดด้วยเนาะเพราะว่าเขาอัปเดตตลอดอยู่แล้วนะครับทุกคนเออใครสนใจกดซื้อได้เลยนะครับทุกคนเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ใครสนใจนะใต้คลิปนะผมจะมีลิงก์ให้นะครับทุกคนเนาะอ๋อลืมไปนะครับทุกคนตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับทุกคนเออใครสนใจเดี๋ยวผมปักลิงก์ให้เนาะ ไอ้ลิงก์ร้านค้าละเออมีหลายร้านเลยผมหาให้เนาะทุกคน โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมทุกคนหากพูดผิดพลาดประการใดไปต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ